อนรับเข้าสู่ช่อง SALMOn-7 นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันใน EP ที่ 39 กันแล้วในข้อ 236 ของวิชา Mechanics นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอีก 2 ข้อที่เหลือของบท 3D Equilibrium of Particle กันให้จบบทนะคะคราวก่อนเนี่ย คือความจริงพี่อยากจะตัดจบตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้วแหละ แต่ว่ามันยาวเกินไปเนื่องจากเจ้าข้อนี้แหละ เนาะก็เลยต้องมาต่อกันใน EP นี้นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นรูปเดียวกันนะคะ เดี๋ยวพี่จะดึงข้อมูลมาจากข้อข้างบน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลากับการคิดข้อนี้มากเนาะ ข้อที่แล้วเนี่ยเราได้ F1 F2 F3 F4 ไม่มี F4 มีถึงแค่ F3 เดี๋ยวเราจะลอกข้อมูลที่เราคำนวณได้แล้วมาทำต่อในข้อนี้เลย ใช้ปากกาสีแดงแล้วกัน เริ่มที่ F1 F1 เราหามาแล้ว 64i บวก 84k F2 คือลบ 10k อันนี้เอามาจากข้อที่แล้วนะคะ ที่เราหากันมาแล้ว F3 ที่หามาอย่างยากเย็น บวก 146.85k แล้ว FR ก็คือไม่ได้ใช้เนาะ โอเค โจทย์ถามว่าข้อใดถูกต้องเมื่อ FR คือแรงลัพธ์ขนาด 120 นิวตัน ขอกดเครื่องคิดเลขนะคะว่าคือจะคำนวณตัวเลขทั้งหมดเนี่ยว่ามันได้เท่าไหร่ เดี๋ยวพี่จะกดเครื่องคิดเลขนะ 84.85 อันนี้ก็เลขเดียวกัน โจทย์บอกว่าข้อใดถูกต้อง เราดูข้อแรก F1x F3x เท่ากับ 84.85 เรามาดู F1x F1x นี่คือ F1 นี่คือ f 1แล้วนี่คือ x ในแกน x แล้ว f 3 x อยู่นี่ เขาบอกว่า 2 ตัวนี้บวกกันจะได้ 84.85 มาพิสูจน์กันว่าจริงหรือเปล่า 64 ลบ 21.58 เท่ากับ 42.42 ผิดนะคะ ไม่ตรงกับ 84.85 ต่อมาเขาบอกว่า f 1 y บวก f 3 y f 1 y นี่คือ f 1 y ใน f 1เนี่ย มีแค่ i และ k ไม่มี j นะคะ ดังนั้นก็คือ 0 f 3 y ก็คือตัวนี้ ก็บวกไป 73.48 เท่ากับ 73.48 ตรงไหม ไม่ตรง ผิดเลยจ้ะ ต่อมาเขาบอกว่า f 3 y เท่ากับ f 3 y คือมีตัวเดียวค่ะ เท่ากับ 73.48 ถูกต้อง คนที่ใช่ไม่ต้องทำอะไรเลย โอเค เรามาลองดูข้อสุดท้ายว่ามันผิดด้วยหรือเปล่า f 1 z f 2 z f 3 z โอเค เอา z ทั้ง 3 มารวมกัน ก็ f 1 z บวก f 2 z f 3 z 48 ลบ 110 บวก 146.85 นะคะ กดเครื่องคิดเลขตูดตูดตูดได้ 84.85 ไม่ตรงกับ 73.48 ผิดจ้า ถูกต้องอย่างไม่มีข้อสงสัย คนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม 237 ข้อใดไม่ถูกต้อง เกี่ยวกับแรงลัพธ์ที่กระทำที่จุด A ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะคะ Free body อันนี้เราไม่ต้องวาดเนาะ เพราะว่าโจทย์ให้เรามาชัดเจนอยู่แล้ว มี2แรงดังนี้นะคะ เขาบอกว่า FR เนี่ยคือ FAB บวก FAC ทั้งรูปเนี่ยมีแรงอยู่แค่2แรง FR ก็คือทั้ง2แรงมาบวกกัน ถูกต้อง ไม่ต้องทำอะไรเลย ข้อ 2 FAB เท่ากับตืดๆๆอะไรก็ไม่รู้ ข้อ 3 FAC เท่ากับตืดๆๆอะไรไม่รู้ ข้อ 4 FR เท่า อันนี้พี่ยังไม่ได้พิจารณาข้อ 2 กับข้อ 3 นะ แต่ว่าพี่พิจารณาจากข้อ 4 ก่อน ข้อ 4 เนี่ย ธรรมดามันต้องเป็นอย่างนี้ คือ FR ใช่ปะ FR เนี่ย มันคือ FAB บวก FAC แล้วพอขนาดของ FR เนี่ย มันจะเป็น root FAB root ในที่เนี้ย เจ้า FAB เนี่ย ไม่ได้อยู่ในรูปเวกเตอร์นะ คือไม่ได้เป็น IJK นะ กำลังสองบวก คืออยู่ในรูปสเกลล่านะทุกคน แล้วในที่นี้มันคืออะไร โจทย์ให้เรามาแล้ว FAB 100 FAC 120 แทนค่า root 100กำลังสองบวก 120กำลังสอง ช้อยที่เขาให้มา มันคือ 160 ไม่ใช่ 120 ผิดเลยนะคะ คือผิดเลยเนาะ ตอบข้อ 4 ได้เลย แต่เนื่องจากว่า <laughs> นี่มันเป็นคลิปเฉลย พี่ก็จะแสดงวิธีทำให้ดูทั้งหมดเนาะว่า ข้อ 2 กับข้อ 3 เนี่ยมันผิดจริงไหม จริงๆแล้วมันคืออะไร ถ้าใครไม่อยากดูก็ข้ามไปดูคลิปหน้าเลยนะคะ ไม่ว่ากัน เพราะว่าถ้าเป็นพี่ไปทำข้อสอบอะ พี่ก็ทำแค่นี้แหละ เอาจริง แบบทำยังไงก็ได้ให้สั้นที่สุดเร็วที่สุด แต่ว่านี่ด้วยความที่เป็นเฉลยนะคะ ดังนั้นเราก็จะนะ ตามนั้นแหละ โอเคมา เรามาลองทำข้อ 2 กัน FAB โจทย์ให้มา 100 ก็คูณไป คูณรัศมีหารด้วยขนาด รัศมีของเขาคือ 4i ลบ 4k ก็แน่นอน รูท 4กำลังสองบวก 4กำลังสองนะคะ กดเครื่องคิดเลขก็จะได้ 100 คูณด้วย 4i บวก 4k ส่วนด้วย รูท 32 เท่ากับ 100 4i บวก 4k ส่วนด้วย 4 รูท 2 คือรูท 32 เนี่ย เท่ากับ 4 รูท 2 นะ เดี๋ยวใครถามอีกว่ามันมาจากไหน อธิบายให้หมดแล้วกัน รูท 32 เนี่ย 32 เนี่ย มันคือ 4 คูณ 4 คูณ 2 ไม่งงนะทุกคน 16 เนาะ คูณ 2 เท่ากับ 32 ไม่งงนะ แล้วด้วยเรื่องคือเขียนอีกรูปหนึ่งก็คือ 4 กำลัง 2 คูณกับ 2 มันจะมีค่าเท่ากับรูท 4 กำลัง 2 คูณ 2 มันอยู่ในรูท 2 ใช่ปะ 4 กำลัง 2 เราเลยยก 4 ออกมาข้างนอก เหลือตัวที่ติดรูทคือ 2 นั่นแหละ และนี่ก็ตรงกับช้อยข้อที่ 2 แล้ว ดังนั้นช้อยข้อที่ 2 นั้นถูกนะจ๊ะ มาดูช้อยข้อที่ 3 เปลี่ยนสีปากกา เป็นสีชมพูแล้วกัน เพื่อความน่ารัก F โอ้ สีน่ารักจังเลยอ่ะ ก็เขาให้แรงมา 120 เนาะ คูณรัศมีก็คือ CI คือเวลาทุกคนไปทำอ่ะ ทุกคนต้องเขียนพิกัดก่อนเนาะว่าพิกัดตรงนี้คือ เลขเท่าไหร่ พิกัด เท่านี้เท่านี้ นี่พิกัดเท่านี้เท่านี้ นี่พิกัดเท่านี้เท่านี้ แล้วก็เอาปลายลบต้นนะคะทุกคน ซึ่งพี่ไม่แสดงวิธีทำให้ดูแล้วเนาะ ใครอยากรู้ทำยังไงไปดูคลิปที่ 35 นะคะ แต่ว่าถ้าแบบว่าเราทำจนเริ่มชำนาญแล้วเนี่ย เราไม่ต้องเขียนพิกัดก็ได้นะ คือเขียนพิกัดแบบกันพลาดเพื่อความชัวร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเหมือนกับเราเริ่มชำนาญอะ เราก็มองดูแล้วก็เขียนได้เลย เหมือนของพี่เนี่ย ตอนที่พี่ทำจริงๆอะ ก็ไม่ได้มาเขียนพิกัดนะ เนื่องจากขี้เกียจ แล้วก็ดูแล้วก็เขียนเลย แต่อันเนี้ยมันก็มีโอกาสพลาดสูงนะ ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ถ้าดูแล้วรู้สึกว่าแบบกลัวพลาดไม่ชำนาญกลัวผิดเนี่ย แนะนำว่าให้เขียนพิกัดนะคะ ชัวร์ มันไม่ได้เสียเวลามากหรอก โอเค อันนี้ก็ตรงกับ choice ข้อที่ 3 แล้วนะคะ ดังนั้นข้อ 4 ก็ถูกต้องอย่างไม่มีข้อสงสัย เอาล่ะ เราจบบท 3D Equilibrium of Particle กันแล้ว บทนี้รู้สึกว่าเราจะเดินทางกันมาทั้งหมด 5 EP ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวอย่างนี้ EP ที่ 40 EP หน้าเราจะมาต่อในบท 2D Equilibrium of Rigid Body นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะคะ EP นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ